เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Sinestrea อันดับ 1 ประเทศไทยชื่อว่าหนิงอี้นะครับผมก็สำหรับฮีโร่ Sinestrea เนี่ยเป็นฮีโร่สาย assassin นะครับเป็นตัวที่เล่นยากมากๆตัวหนึ่งของเกม ROV เลยนะครับวันนี้ก็จะมาให้ดูการเดินเกมของ Sinestrea อันดับ 1 ในตำแหน่งของ offlane นะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้ได้ความรู้เยอะแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมตามนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับผมเล่น Sinestrea ไปทั้งหมด 7,056 เกม win rate 60% นะครับเรียกว่าเป็น main Sinestrea ของแท้เลยนะครับเล่น rank ปัจจุบันไป 201 เกมอัตราชนะ 63.2% นะครับผม เรามาดู rune item พลังแฝงของ Sinestrea อันดับ 1 กันนะครับ เริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับผม สีแดงจะใช้เป็น Bloodlust 2 เม็ดนะครับ Awake 8 เม็ด สีม่วงจะใช้เป็น Excalibur 2 เม็ด Spirit 8 เม็ดนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสีเขียว Dragon Claw 10 เม็ดนะครับ พลังแฝงจะใช้เป็น Holy Summoner นะครับ ส่วนพลังแฝงย่อยเนี่ยจะใช้เป็นพลังแฝงสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นความเสียหายจริงกับฟื้นฟูเลือดนั่นเองนะครับ น่าสนใจมากๆเลย มาดูทางด้านไอเทมนะครับ ชิ้นแรกขึ้นเป็นรองเท้าตีไว Broken Spear เคียว Talon ดาบแดง แล้วก็ปิดท้ายด้วยดาบครินะครับเซตไอเทมเซตนี้นะครับ การออกไอเทมมันก็จะลำดับไปตามสถานการณ์ของเกมนะครับ ผมก็จะเห็นได้ว่าเคียวเนี่ยเขาขึ้นมาชิ้นที่2นะครับ แต่ในเกมอาจจะไม่ใช่นะครับ อาจจะข้ามออกเป็น Talon ก่อน หรือ Broken Spear ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูพร้อมกันในเกมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเซต rune ไอเทมพลังแฝงของ Sinestrea อันดับ 1 ในตำแหน่ง offlane นะครับ ไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับมาครับมาดู Sinestrea อันดับ 1 เดินเกมกันนะครับ ในเกมนี้ก็อยู่ในโหมด COV แต้มประมาณ 1,400 แต้มนะครับผมเจ้าตัวเอาเป็น Execute มาด้วยนะครับ เป็น Sinestrea ในตำแหน่ง offlane นะทุกคน rune พลังแฝงโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งตัวของซินเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะนิยมเอาไปป่านะครับ น้อยเกมมากนะที่จะเห็นผู้เล่นเนี่ยเอามา offlane นะครับ ก็เป็นคลิปที่หาดูยากนะครับ นานๆเราจะได้ดูเนาะซิน offlane เนี่ย คลิปนี้ก็จะเป็นซินแก้เกมนะครับคือฝั่งเขาเนี่ยมีอาญานะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมต้นเกมเนี่ยยับนะครับ เราก็จะมาดูพร้อมกันนะครับว่าในเกมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้แต่อีกฝั่ง roam เป็นซิปนะทุกคน เป็นตัว meta เหมือนกันเลย รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยน้องเขาจะบอกว่าในทีมด่ากันยับเลยนะครับ มาละ เริ่มละ <laughs> อาญาพิมพ์มาคลิปหาย โดนไปก่อนเลยหรือเปล่าตรงกลาง โห เรียบร้อยครับ first blood
Icy veins don't mind the cold.
ชนเลนกับมาลอดนะครับ เดี๋ยวดูเทคนิคการชนเลนนะ Sinestrea เนี่ยมันเล่นระยะได้นะครับ เก็บ stack เลือดแล้วก็เอาไปปาใส่ศัตรูนะครับ รู้สึกว่าอีกฝั่งจะเข้ามาป่วนป่าด้วยนะ นั่นนี่ครับโดนแล้ว ซิปเข้าป่านะครับโอ้โหแล้วทาร่าโดนยุยเก็บไปนะครับนี่ไงพิมพ์มาละไม่ได้ฟาร์มด้วยนะ โอ้โหอ้อยเวทต่ออีก ยับจริงครับต้นเกมเสียแบบนี้ แล้วยุยเขาปาเรื่อยๆเลยนะเขามี buff ฟ้าไม่รู้ว่าเขาลาดมาจากทาร่าหรือเปล่านะอ๋อเมื่อกี้เขาได้ kill ทาร่านะทาร่าไปเอา buff ฟ้ามาแล้วยุยได้ kill มี buff ฟ้าใช้ต้นเกมโอ้โหดีเกิน แล้วตรงนี้ชนกับมาลอดครับมาลอด4ก่อนนะ ช็อกไปไม่โดนครับผม ทาร่ากำลังมาช่วยนะครับเป็นอาญาในเลนกลางนะแกลกโลม โหแล้วตรงนี้ซินเพิ่ง4ครับแล้วแลกเลือดคืนมา เก็บ stack ปาไปนะครับ ปาไปกด XQ เรียบร้อยครับ solo queue Sinestrea เนี่ยน้องเขาก็จะเน้น up ไปที่ skill 2นะครับชิ้นแรกก็จะขึ้นมาเป็นรองเท้าตีไวนะครับแล้วก็ตามด้วยเจาะเกาะชิ้นเล็กเนาะ ผมว่าฮีโร่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ใช้ skill play มากๆเลยนะครับ Sinestrea เล่นยากด้วยนะครับใครอยากหัดเล่นนะครับลองเอาไปเล่นตามได้นะแต่ก็ต้องมีความชำนาญในระดับหนึ่งนะครับต้องเล่นบ่อยๆ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นชิ้นส่วนย่อยของโอนิอาร์มนะครับ ไอเทมชิ้นนี้ก็ช่วยเรื่องความเร็วโจมตีแล้วก็วิ่งไวขึ้นด้วยนะ เขาก็จะคอยเก็บ stack จากตีไกลนะครับแล้วก็เอามาปาใส่มาลอดเนาะ นี่ครับเล่นเชิงต่อเลือดเรื่อยๆนะมาลอดช็อกเรียบร้อยแล้ว ปาดไม่โดนครับพุ่งไป XQ ยัดเรียบร้อยครับตายคาป้อม solo queue ไปอีกหนึ่งตัวนะครับซิปลงมาข้างล่าง เจ้าตัวยังมี ulti อยู่นะครับ สามารถแลกเลือดกลับคืนได้นะแต่เกมนี้น้องเขาก็ไม่ได้โดนกดเลนอะไรเลยนะทุกคน solo queue มาลอดไป2ตัวแล้วเลนอื่นจะเป็นปัญหากันนะครับ โหมดนี้ก็เป็นโหมดโซโล่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะบางคนเม้นมาเอ้ยทำไมชื่อเหมือนกันนะครับมันเป็นโหมด COV นะครับ โหมดเก็บแต้มของพวกเม็ดม่วงเม็ดส้มนะมาเก็บแต้มในโหมดนี้ก็จะได้แต้มไวนะครับ ส่วนไอเทมนะครับน้องเขาบอกมาว่ามันขึ้นอยู่กับเกมนะครับแต่ละเกมจะออกไอเทมไม่เหมือนกันเนาะ รู้สึกว่าเกมนี้จะขึ้นเคียวมาด้วยนะครับกันตัวน้องเขาพลาดนะ เพราะว่ามาลอด late game เนี่ยถ้ามันแลกเลือดกลับไม่ทันนะครับโดนปาดทีเดียวตายได้เลยนะ มาแล้วครับเริ่มพิมพ์กันแล้วนะเดี๋ยวมาดูครับว่าเกมมันจะเป็นยังไงต่อนะแก๊กตายไปแล้ว4ตัว โอ้โหโดนยุยปา skill ใส่ ทาร่าบอกยากละคือทีมเขาเริ่มท้อกันนะสังเกตได้เลย เป็นแก๊ก roam ด้วยนะครับคือเขาพาอาญามาเคลียร์กลางไม่ค่อยได้นะที่ผมสังเกต แล้วเป็นอาญา mage ด้วยก็ต้องรอรับ wave นะครับไม่งั้นไม่มีของแน่นอน ข้างบน โดนครับ double kill ไวโอบอกอะไรวะเนี่ย อีกฝั่งเป็นซิปด้วยนะทุกคน โอ้โห แล้ว late game ก็ยากเข้าไปอีกนะครับ มียอนด้วย ข้างล่างก็ solo queue มาหลอดเพลินเลยครับ ไม่มีใครลงมาเติมนะ เล่นได้อยู่คนเดียวนะครับเกมนี้ก็ต้องเป็น the แบกของทีมแล้วแหละก็หาจังหวะฟาร์มครับ จะว่าไปซินก็ดูดเลือดแรงอยู่นะทุกคน นี่ครับ ฟาร์มเรื่อยๆ ซินเป็นฮีโร่ที่ต้องใช้ของนะครับ เป็นตัวประมาณกลางถึง late game นะ ตอนนี้สกอร์ตาม 5 ตัวนะครับ ข้างบนป้อมแตกละ สลับหรือเปล่าโดนยุยผลักไปครับ โอ้โห ยุยก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย คือถ้าโดนในระยะยุยเนี่ย แล้วกดแลกเลือดไม่ได้ก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่มีประโยชน์นะทุกคน เป็น offlane ที่ต้องแก้เกมให้เพื่อนนะครับ เพื่อนโดนกันเยอะนะอาญาเลือกที่จะมาขึ้นซินแล้วนะ แต่ถ้าซิน combo กับอาญาเนี่ย ตอนหายตัวผมว่าอีกฝั่งก็ต้องเห็นนะครับ ขนาดขึ้นคิวเลนมันยังเปิดเลยนะ ทีนี้ก็หายตัวไม่ได้แล้วนะครับ ขึ้นทารอนมาครับ แล้วชิ้นต่อไปก็จะออกเป็น Broken Spear นะครับ อาญาเหมือนว่าจะเห็นความหวังนะ เลยมาขึ้นซินแทน ขึ้นทาร่าไม่น่าลุ่งนะครับ ซิปกิ้งหนีไป อ้อยเข้ามาตรงนี้ครับ แก๊กดูสวยอยู่นะ โอ้โห แล้วอ้อยกดแข็งครับ ไม่ตายด้วย แต่ว่าช็อตนี้ได้มา 3 ตัวครับ สวยงามมาก 4-0 ละขึ้นมาทำบนต่อเลยครับ 7 นาทีนะทุกคนอยู่ในช่วงประมาณกลางเกมนะครับ ตีไป ได้ป้อมบนมาแล้วก็ตอนนี้ได้เป็น Broken Spear แล้วนะครับ ชิ้นต่อไปจะขึ้นเป็นไอเทมอะไรเอ่ย อ๋อ จะขึ้นเป็นเกราะสะท้อนเหรอ น่าสนใจนะครับไอเทมนี้ จะตีป้อมสดได้ไง แล้วแกร็กตายอีกแล้วนะครับ เพื่อนโดนหมดเลยเนี่ย ตาย 3 ผมว่าถ้า fight ไม่มี Sinestrea เนี่ย damage ขาดไปเยอะเลยนะ ดูดิก็ตายไป 3 แล้วนะทุกคน เล่นยากจริงครับผม เหมือนเป็นความหวังของทีมแล้วแบบถ้าตายไปเนี่ย ทีมอาจจะกันไม่ได้นะครับ ดู damage ครับโหยอนลูด แลกกับยอนไปนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ เพื่อนเข้าไป fight กันอีกแล้วนะครับ fight ไม่รอทีม โหแล้วตรงนั้นอ้อยเก็บไป 2 ครับ อาญาอยู่ด้วย น่าจะโดนไป 3 นะ นี่ไงโหแล้วทาร่าไม่ถอยนะทุกคน ดูดิ ยังจะเข้าไปต่อนะครับ เพื่อนตายแล้ว หมดคำจะพูดนะครับ เจอแบบนี้ ยังไงก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะทุกคน ดูดิ เรียบร้อยครับ อ้อยเก็บ 4 เลย โห เข้าใจความรู้สึกเลยนะครับ คนแบก ต้องแยกมาเอา object คนเดียวนะครับ 9 นาทีแล้วด้วยไวโอบอกไม่ไหวแล้วนะ รู้สึกว่าเกมนี้แก๊กจะตายเยอะมากเลยนะทุกคน มาดูกันว่าจุดเปลี่ยนของเกมนี้มันจะเป็นช็อตไหนนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เดินมาดักพุ่มแล้วข้างหน้าน่าจะมีอ้อยนะ หายตัวอยู่ ล้วงยอนครับยอน flicker ไปแล้ว เข้าไปล้วงใส่แล้วกด XQ ยัดครับ ตรงนี้ cooldown 6 วินาทีแล้วเก็บ double kill มาหลอดมาได้นะครับ เกมนี้ผมมองว่าถ้าไม่มี Sinestrea เนี่ยเกมจบไปนานแล้วนะ น่าจะแพ้เลยนะครับ เดินมารับ wave ล่างครับ จริงๆ ถ้าเขาแบบเดินด้วยกันแล้วคอยเคลียร์ creep อ่ะ มันก็ยังไหวอยู่นะทุกคนไวโอตาย 7 แก๊กตาย 8 นะ โอ้โห จะโหลไหมเกมนี้ไวโอบอกอาญาให้มาอยู่กับตัวเองนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าอาญาไปอยู่กับไวโอยังไงก็ตายอยู่ดีนะ มันกันอ้อยไม่ได้นะครับ อ้อยเกิดแล้ว เนี่ยแล้วถ้าเดินคนเดียวแบบนี้เนี่ย อีกฝั่งเห็นยังไงเขาก็เข้านะครับ <laughs> โดนอาญาสวนมานะครับ อ่อนน่ะไม่อยากอยู่ด้วย อยู่กับซินแล้วมันมีความหวังไง เขาก็น่าจะมองเห็นนะครับว่าตัวแบกของทีมเนี่ยคนนี้เลย ไม่มาเล่นเองไม่รู้หรอกนี่ เนี่ยก็จะเคลียร์ creep สูงนะทุกคน ชิ้นต่อไปขึ้นมาเป็นดาบแดงนะครับ แล้วก็จะตามด้วยโอนีอาร์มเนาะ โดนอีกแล้วจ้าแก๊กตัวที่ 9 แล้วนะครับโรมมิ่งแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะทุกคน แล้วมันเป็นซิปด้วยไง คือยอนเนี่ยโดนล้วงยากมากนะครับ ทาร่าก็เข้าไม่ถึง เกมนี้รู้สึกสงสารน้องซินเลยนะครับ คนแบกก็แบกไปนะ คนโดนก็โดนอย่างเดียว เข้าไปถึงยอนไม่ได้นะครับ ซิปพาอมหนีตลอด 11 นาทีแล้วด้วยนะทุกคน เข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับไวโอนี่ก็ขยันพิมพ์จริงๆเลย พิมพ์ไม่หยุดนะครับ น้องเขาก็พยายามแบบแยกทำ wave นะ ให้ wave มันสูงนะครับ ถ้า fight แพ้มาก็อาจจะไม่โดนจบบ้านนะครับ อีกฝั่งนี่ damage late game โหดมากนะครับ มียอนยุยมาลอดโอ้โห damage แบบหนักๆอะ damage burst ด้วยนะครับ อ้อย late game ก็ยังแรงอยู่นะทุกคน แกรกนี่รับไม่ได้นะครับ คือรับไม่ถึง3วิก็น่าจะร่วงแล้วนะ เดินมาเจอซิปอีก โอ้ทาร่าโดนมาลอดปาดทีเกือบตายนะครับ ต้องเสีย ulti อ๋อแล้วตรงนี้เขาไปปา stack เก็บมาลอดมาได้นะ โอ้โหโดนอ้อย Dragon Charge ออกนะครับ แลกเลือดไม่ได้นะ จังหวะนี้ทีมด่ากันอีกแล้วนะครับ 13 นาที และแกลกดูดยอนตรงกลางนะ ได้ shutdown ยอนมาครับ ยังกันได้อยู่นะทุกคน ไวโอบอกในป้อมยังตายไม่แปลกนะ <laughs> มันเป็นอ้อยนะครับ มันเห็นเราแบบโดนเยอะมันก็จะเอาเราต่อเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้เกิด ขี่ซินฉลาดสุด <laughs> อาญาก็แบบเข้าใจสวนนะ โหมดนี้มันก็ต้องอาศัยดวงของผู้เล่นด้วยนะครับ ว่าเราจะสุ่มเจอทีมแบบไหนเนาะถ้าสุ่มเจอโหดไปเลยเนี่ย มันก็จะเล่นง่ายมากๆนะครับ แต่ถ้าสุ่มเจอแบบเนี้ย เราจะเป็นคนที่ต้องทำอะไรเองอะเอา object เองทำ wave เองอะแบบนี้เลยนะครับ ผู้ปิดทองหลังพระของแท้ ซิปไม่เห็นนะ ซินกำลังหลับอยู่นะ แล้วเก็บ stack มาครับ4 stack จะปาใส่อ้อยด้วยนะครับ ซิปก็พาอ้อยหนีอีกแล้วนะ จับยากจริงๆครับมีซิป ตอนนี้น้องเขาขึ้นเคียวมาแทนโอนิอาร์มเลยนะครับกันตัวเองพลาดเนาะ God Slayer ใกล้เกิดแล้วนะครับ fight นี้จะเป็นจุดพลิกผันหรือเปล่า ต้องระวังยุยให้ดีนะ ไม่ได้ขึ้นทอยมาด้วย ถ้าโดนไปชุดหนึ่งเนี่ยอาจจะครึ่งหลอดได้นะครับ โข้างล่าง wave ไม่สวยด้วยนะทุกคน แต่ถ้าซินไปเนี่ย แล้วอีกฝั่งมันเปิดทีมยังไงก็เล่นไม่ไหวนะครับ damage ไม่มีด้วย ดึงซิปมาก่อนนะครับ โหมาหลอดช็อกมาแก๊กล้างสวยครับผม แลกเลือดกลับไปนะครับ แล้วจังหวะนี้มาหลอดเสียเคียวแล้วโดนไบโอเก็บไปนะ ได้ตัว damage มา1นะครับ ช็อตนี้ต้องระวังให้ดีนะ ยังไม่มีแลกเลือดด้วย มาเปิด dark เลยนะครับ อีกฝั่งเสียไป1ตรงนี้ตีไปครับ อุ้ยเราได้ด้วยนะเนี่ย ได้ด้วยนะครับ โหเราย้อนอยู่คนเดียวสวยงามมากครับช็อตนี้ เข้าไปล้วงกดเกิด7 kill พอดีนะ โอ้โหระเบิดสวยจัด เกมพลิกเลยนะครับ fight เดียว ได้มา3ครับ wave เป็นใจมากนะทุกคน ตรงกลางดันมาพอดี และตรงนี้มีแค่มาลอดกับซิปเท่านั้นนะครับ ฝั่งนี้มี5ตัวเลย แกรกดึงมาดูดมาลอด โอ้โห อย่างนี้ไม่ได้สวนครับ จบเลยนะเนี่ย ซิปกันไม่ได้อยู่แล้ว โห เป็นเกมที่ปิดทองหลังพระมากนะ ทำทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะทำให้ทีมกลับมาชนะได้นะครับ สุดมากเกมนี้ ยกย่องเลยครับผม เข้าใจความรู้สึกเลยนะ แบบว่าแบกคนเดียวอะแล้วอีกฝั่งเขาเล่นดีกันทุกคนนะครับ หลังๆมาอีกฝั่งเขาเริ่มมีช็อตพลาดนะครับ โดนแก๊กดึงเนาะ โดนดึงทีละตัวทีละตัวนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ MVP ไปนะครับ ถ้าไม่ได้ M มาแปลกแล้วนะทุกคน ถือว่าเป็นเกมที่มีประโยชน์เกมหนึ่งเลยนะครับ ในการเดินเกมของ Sinestrea ในตำแหน่ง offlane นะครับ damage 38.9% นะครับ ไวโอตาย 8 แก๊กตาย 10 นะครับ ต้นเกมนี่ยับยุยี่เลยนะทุกคนก็สำหรับช่องทางการติดตามของ Sinestrea คนนี้นะครับ น้องเขาฝากมา 2 ช่องทางนะครับ TikTok กับ YouTube นะครับ ถ้าใครชอบสไตล์การเล่นของน้องเขาเนี่ย เข้าไปติดตามกันได้นะครับ เห็นว่าช่อง YouTube เนี่ยมีสอนเดินเกมของ Sinestrea อยู่นะทุกคน ใครที่สนใจฮีโร่ตัวนี้ไปศึกษาช่องน้องเขาได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ